สบายดีพี่น้อง พอๆกับซองน้องแคทคือเก่า ตำหมักแตงกับก้อยไข่มดแดงพี่น้อง อาหารมีหลายอย่าง น่ากินทั้งนั้นเลย มาไอ้นอนมา
แซ่บแซ่บพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แม่น้องเทนไม่
กินข้าวแรงนำกันเด้อ
แม่น้องเทนบอกกินน้ำซ้ำพี่น้อง เอา บ่ละยายห่านหิวเขาที่เขาชอบข้ามอยู่วัด
อืม
อ่ะพอลงกันอย่างตายที่สิก็ตาย
สิเอาปลาของเฮาออกมาเลยแหละ ปลาตัวนี้ผัดสัน สามเมตร
คำมากผมมีลมเนาะ
อ่ะ บัตรอันท่านเห็ดบัตรอยู่นะผัดอันไหนอยู่ได้ ล่มวีวีอยู่
เก้าร้อยโหลดถีบบ่ได้แล้วเนาะ
ฮะ
เก้าร้อย
ได้ของเฮาเงินจังหวะเก้าร้อยจักแล้วของเจ้า
โหลด ซื้ออยู่ บ่ไป
อืม
อืม มุกหน่อไม้แม่น้องเต้นเอามาให้พี่น้อง
แซ่บบ่ พ่อแม่พ่อแม่มก พ่อแม่ก็
ทำไมตำหน่อไม้มันแหลกจังเลย
พ่อแม่ก็สิเป็นดีเจดำนั่นแหละ
อืม
โหลดเกลือกูบอก
โมแม่นได้ไอ้นอนแบบว่าเคยกิน เคยกินในปากรสชาตินั่น
อืม
ตำหมึกถั่วอืมตำหมึกแตงกับเค็ม
แต่มาแตงเขานี่ มาแม่
ไม่เท่า
ไม่เท้า
<coughs> มะม่วงกะโก้อีกกับเค็ม
แต่แกงไก่เจ้าก็ยังเข้มนะแม่เอออุ่นได้เถื่อ
โย่เนาะ
เขาบ่ได้เอิ้นเข้มเขาเอิ้นนัวแก่
อืม
มื่นกับวันสิ้นแหละ เบิดเดือนเบิดดาวไปอีกเลย
ไปวะ
ดีเนาะ
มาแต่นี้บ่ เขาเห็นยัง ไปจะลงไป องค์ยิงจอยนะลงมาแต่กินมื้อกระถาน่ะแต่บ่ลงมาเลยบ่
อืม
เก็บโต๊ะ
มื้อนี้ก็บ่ได้อยู่เฮือนไอ้นอนทำ แม่ว่าจักไปใส่
มื่นสิ้นเพ่นอยู่บ่
อืม
อืม ด้านหน้าเละเดี๋ยวจะได้เมื่อ
ดำน้ำบ่แล้วก็มันช้าบัดนี้ก็เมื่อ
ตอนนั้นว่าดำหน้าแล้วเกี่ยวเขาแล้วก่อนเข้าไปอีก
อืม
กินข้าวใหม่นำเข้าไปอีกเหอะ
สิคงสิบุใหญ่น่ะเจ๊มันได้กินทุกอย่างนะ
อืม
เนาะ แบบว่า เปิดน้ำหน้าแล้วอาหารเท่ากันหลายอย่างเลย
อืม
ไอ้นอน แต่สิอยากหยังเขาว่าเฮ็ดฮ้อนก็ได้กินแหละปีแล้วนี่เนาะ
อืม
กินจนเมื่อยกินแหละ
หน่อไม้หัวมัน
อืม ผลแรกบัดได้เมื่อบัดเมื่ออยู่พุ่นผลแรกสิคิดอยากบัดนี้
อืม แต่ได้เขาวเหนียวเมื่อวันไหนแล้ว
อืม
เขาเจ้าหมักข้าวเหนียวต้องฝั่งเฮาเขาเจ้าว่ามันมันมันอ่อนดี
อืม เฮาน่ะไปเฮาบ่อยากถือหยังเฮาของเฮา ขึ้นรถตู้เขาผัด บ่หับของหลายเนาะ
อืม
ก็สิไปรถตู้นี่ก็อาศัยมันฮอดไว้
ตอนเดียว
อืม เขาซื้อตัวเต็มที่นั่งเลยก็ออกยืดจ้าดจอดให้คนลงอย่างเดียว
อืม
มันมีแต่แม่เป้งมันพวกมันเลยสมก้อยไข่มดแดง
ก็สิบ่มันเป๊ะในเดือน เดือนหกเลย
อืม
ถ้าไม่ถามมันยังเป็นเดือนหาอยู่
เขาจะหัวแปดสองหนปีนี้
ไปช่วงเพิ่มจะเป็นเดือนหา
แต่นั่งคุดคุ้มน้ำกันเหลือท้องมีหรอวะ ตายโลดไปแปดสองหนเผื่อสิได้เห็นหน้าเฮาน่ะยืมเขากินแล้ว
นี่นะ
อืม
เอาไปห่างเคียงครั้งแล้วเหลือสี่สอบ สอบไปสอบกับเปลือก
มันสิได้ลาปันไดมาซีน่ะ
อืม โอ้ย
มันแดดมันแรงแพ้กับบ่ได้เขา
แม่มิ่งบ่มาแล้วมัน
หึ
แม่มิ่งบ่มาว่ะ
มื้ออื่นนะ อืม มื้ออื่นเขาตั้งแจกปู่อีบุ้ม
เออ กินข้าวซ้ำหน่อแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮาน่ะ บ่ไหวปานใดแล้วยังอิ่มละอยู่
กินน้ำลายมันหอนเนาะ
อืม กินสามคนจะบ่เปลืองปานใด
หนึ่งข้าวติ๊บหนึ่งนะกินได้อยู่เบิดมื้อ
สมควร
ไม่
โล
ไม่เท่านะว่า
เออวันไหนเฮ้ย
มันต้มบนหม้อหนึ่ง
เออเฮาโหลดคลิปอยู่วันไหน บ่บ่ ย้อนในแม่ซะบ่ เออ เออเดี๋ยวเฮาขึ้นไปจังว่าน้ำเล่าเฮ้ย เตียงเจดำอยู่ได้เฮาเมื่อเดี๋ยวนี้แหละเฮานั่งโหลดคลิป หานั่งเล่นแล้วมันฮ้อน เออเนี่ย ถามหยัง
ไปเบิ่งให้นะ
โอ้ยไร้สาระบ่เป็นเงิน บ่มีเงินบ่เป็นเงินเป็นคำบ่จะว่าเสียเวลาเท่านะ
อืม
ไร้สาระคำถามน่ะนะ ตามเวลาโหลดคลิปก่อน
ฮะ จักวิ
ต่อมาไหน
เอาไปไปใช้เฮ้ย
อืมสนิทเหาะ
โอ้ยมีเนี่ยบ่เป็นตาตาบ่เป็นตาเป็นตา
กินน้ำเนาะ
ไปละพี่น้อง โอ๊ย ส่งอันนี้ก็ได้
บ่มีหยังดอกจำไม่ได้ลบคลิปก่อน อย่าออกไปหาเที่ยวข้างนอกข้างในเด้ออีเมลบ่ให้ไปเนาะว่ะ
เหียน
อืม
ใครอยู่บ้านอ้ายเราอยู่ห่างหมู่
ห้อยห่างกับเขาเที่ยวแต่หาหมู่ค่ะ มันสิลองเฮ็ดเบิ่งว่าเก้าเงินเก้าร้อยมันสิโหลดได้บ่
ห้องห้าน่ะแล้วเซยได้ห้องห้าน่ะ ได้แล้วพี่น้อง